สวัสดีครับ Coconut bonsai บอนไซมะพร้าวนะครับ เมื่อตอนช่วงเช้าผมได้ไลฟ์สด บอกไปนะครับว่าผมจะมาทำ คือมาย้ายเนี่ยนะครับ บอนไซมะพร้าวต้นนี้นะครับผมย้ายลงกระถางแล้วก็ ผมได้ซื้อกระถางมาแล้วนะครับ ในหลายรูป ทรงนะครับหลายรูปแบบนะครับดูกันนี่ ครับ ทั้งหมดที่ซื้อมานี่นะครับ5ใบนะครับ เป็นราคา80 บาทนะครับ ในราคา80 บาทนะครับทั้งหมดเนี่ยที่เห็นนะครับ เพราะว่าแถวบ้านผมเนี่ย มันจะมีแบบว่า ร้านที่เขาขายนี่โดยเฉพาะนะครับ มันก็เลย มีราคาที่ค่อนข้างจะ ถูกนะครับ โอเค มาดูกันดีกว่านะครับ ว่า ทำเนี่ยย้ายกันเนี่ย อันไหนที่จะเหมาะ นะครับ <coughs> อันนี้น่าจะเหมาะมั้ง หรือจะเป็นอันนี้ ลองเทียบดูนะครับ น่าจะเหมาะกว่ามั้ง <laughs> แต่ก่อนอื่นเนาะ ก็มาเอาอันเนี้ยออกก่อน ออกจาก กระถางนี่ดูรากก่อนเนาะไปดูด้วยกันครับ ก็ก่อนที่จะทำนะครับ ผมก็ต้องมา เอาตัวนี้ออกก่อนเนี่ย กาบตัวนี้ออกก่อนนะครับแต่งออกก่อน ตัดออกนะครับ โอ้โหไม่ได้แว่นมาด้วยเอากรีดอย่างนี้แล้วกันครับ กะได้นะครับ ใช้ประสบการณ์กรีด <laughs> มือใหม่ค่อยๆทำนะครับ อย่ารีบร้อนอย่ารีบร้อน ค่อยๆทำ ค่อยๆกรีดนะครับ นี่ครับ ออกไปแล้ว โอ้ยุงเยอะครับ <laughs> ลงมาช่วงนี้ด้วยอ่ะ เอาแค่นี้พอเนี่ย อันนี้เราก็ทิ้งไปนะครับ ไม่ต้องเอาไว้ นี่ครับ ก็ดูนี่ก่อนดูนี่ครับดูสภาพราก ที่มัน อยู่ในนี้ฮะนี่ โอ้ นี่เลยครับ แกะก่อน เราจะต้อง ดูกะลานะครับว่ามัน มีดินมีอะไรนั่นอยู่ไหม โอ้ นี่ อ๋อ นี่ครับ ดูรากนะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับเนี่ย มันก็จะมีประมาณอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมไปล้างรากมาให้ดูนะครับว่ามันลักษณะมัน ให้ความเพิ่มความชัดเจนของรากนะครับ ก็นี่เป็นรากที่ นั่นให้เห็นดูนะครับผม ไอ้เนี่ยกะลาเนี่ยผมยังไม่ได้ขูดเยื่อออกนะครับตอนนี้ก็จะมาขูดให้ดู นี่ครับมันอยู่ในดินนะครับผมแล้วก็มัน มีความชื้นครับมันก็เลยแบบว่า ขูด ได้ง่ายนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยครับที่ได้ยินเสียงกันแควกแควกแควกกันนั่นคือเป็นเสียงกระรอกนะครับ แถวนี้มันกระรอกมันเยอะครับผม มันก็เลยมีเสียงแปลกๆประหลาดของกระรอกกันมัน วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็มันก็ร้องเรียกหาคู่กันนะครับ บางทีมันก็ เล่นกันต่อสู้กันนะครับกระรอก โอ้ ยุงเยอะ ในป่ามันยุงเยอะครับ นี่ครับ ขูดก็ขูดทั้งลูกนะครับ นี่มันจะขูดง่ายครับผมถ้าเกิดใช้น้ำนะ มันแช่น้ำมันมีความชื้นเนี่ยมันก็จะขูดง่ายนะครับนี่ นี่นะครับ นี่ ขูดออกง่ายเดี๋ยวผมไปล้างให้อีกทีนะครับ ก็โอเคครับ มันก็จะได้ ออกมาลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับผม ส่วนรากฝอยเนี่ยเดี๋ยวเรา ตัดแต่งเลยก็ได้นะ คือรากฝอยเนี่ย เราไม่ต้องการนะครับ ตัดทิ้งได้เลย ค่อยตัดนะครับ เพราะรากฝอยเวลาโดนแดดโดนแสงแล้วเนี่ย มันก็ จะเหี่ยวไปนะครับ ไม่เหมือนรากที่รากเส้นใหญ่นะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ นี่ นี่นะครับนี่ แต่งเอารากออกแล้วนี่ครับนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้นะครับนี่ ก็ได้เลือกอันนี้มานะครับ นี่ อันนี้ไม่เป็นไร นะเดี๋ยวมันก็นั่นไปเอง ทีนี้เราก็มาเอาเนี่ยครับ เศษเนี่ยที่มัน ใส่ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยเราก็มาใส่ด้านล่าง ใส่นี้ไปเลยเนาะ มันได้เก็บน้ำไว้ได้ครับเก็บความชื้นไว้ได้นานๆนะครับ ดินนี่เราก็ใส่ไปเลย ก็อันนี้ก็จะเป็นเศษนะครับขุยมะพร้าวเยื่อมะพร้าวนะครับ นี่นะครับ นี่ ใส่ไปจำนวนหนึ่งนะครับ ปิ่มปิ่ม ขนาดนี้เลยนะ เพราะว่าเราต้องกะให้รากมันจมไปด้วยนี่อย่างนี้นะครับ เกลี่ยให้รากมันอยู่นั่นหน่อยเนาะ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาดินมาเสริมนะครับ เดี๋ยว อันนี้นะครับ ทำตรงเนี้ยให้ขึ้นแบบเป็นเนินนะครับขึ้นเป็นเนินหน่อย ครับเพื่อที่จะได้วางอันนี้ได้นะครับวางกะลา นี่นะครับ นี่ กะลามันจะได้ลอยแบบว่า ลอยสูง ขึ้นมานะครับโชว์กะลา แล้วก็ค่อยๆกดลงไปนี่อย่างนี้นะครับ อันนี้เราจะโชว์กะลานะครับโชว์กะลาด้วยโชว์รากด้วยนะครับผม อันนี้เราก็ใส่ลงไปเลย นี่นะครับ คือรากที่ผมเลี้ยงเนี่ย มันมีความสมบูรณ์ของรากเยอะแล้วนะครับ ก็เลยสามารถโดนอากาศโดนอะไรได้นะครับผม แต่อย่างรากสีขาวๆอ่ะนะครับ มันยังโดนแดดไม่ได้ครับถ้ามันโดนแดดแล้วมันจะ เหี่ยวนะครับ แต่อย่างพวกเนี้ย มันไม่เหี่ยวแล้วนะครับผม มันสามารถโดนแสงได้แต่มันก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราสามารถป้องกันแสง ไม่ให้รากมันโดน ไม่ให้รากมันโดนแสงได้นะครับ มันก็มีอีกคือเอาผ้านะครับ เนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ใช้ผ้าเนี่ย ผ้านี่นะครับ เนี่ยเอามาคลุมรากไว้ก่อนเลี้ยงอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็ได้ครับอย่างเงี้ยคือเลี้ยงกะลาคือเลี้ยงราก เนี่ยอย่างเงี้ย ก็ได้นะครับกันนะครับแล้วก็เอาน้ำลดไปเดี๋ยวน้ำก็ชุ่มนี่เองแต่ถ้าเกิดรากมันแข็งแรงแล้วเราก็ปล่อยอย่างนี้ได้เลยนะครับสามารถโชว์ได้เลยนะครับผม อันนี้ก็รดน้ำนะครับ นี่เลย เท่านี้เองนะครับ เป็นน้ำมันก็ซึมลงไปเองนะครับ ก็ บริเวณแถวเนี้ย แถวนี้นะครับ เราจะตกแต่งได้ก็ เอาก้อนหิน พวกก้อนหินพวกอะไรเงี้ย เอามา หินจากน้ำตก หินจากหินก่อสร้างอะไรเงี้ยครับ เราก็เอามา ประดับข้างล่างนี้ก็ได้เนาะ ทำได้หมดแล้วครับ อันนี้นะครับ โอเคครับผม แค่นี้เสร็จแล้ว มันก็จะสวยงามออกมาประมาณนี้แหละครับ อ้าว เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆเนาะ นี่ โอเคครับผม อย่างที่เห็นนะครับผม ก็มันจะได้ออกมาประมาณนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมคลิปหน้าจะมีอะไรก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ